ใครมีรองเท้าส้นสูงสิบนิ้วเอาให้แตนหน่อย ที่แพ้เพราะมีใครไม่เท่ากับทีมปะ ใครอ่านเมนคลิปประกวดแล้วบ้าง
มีอะไรอ่ะ
ถ้าฉันเป็นแตนนะคงต้องทุบกระจกทุกบานแน่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โดนเม้นด่าต่ำเตี้ยขี้เหร่จะทนไหวหรือไง แตนไปเกาหลีไหมฉันช่วยออก คงจะจ่ายเยอะอยู่อะ
พวกแกก็พูดไป
ฉันพูดตรงไหน เอฟ ซี พูดทั้งนั้น ดูนี่ดิ
อะไรวะ
โทษทีวันนี้พาแม่ไปหาหมอ ขอซ้อมหนักที่บ้านแทนนะ ฉันว่ามันเกินไปปะ นี่แข่งครั้งใหม่มันก็จะเริ่มแล้วด้วยอะ
เห็นใจเพื่อนหน่อยสิวะแจน แม่แตนยังไม่หายดี อีกอย่างถ้าเต้นอ่ะแตนก็ช่วยคิดท่าเราตลอดเลยนะไม่แจน
ท่าเต้นก็เรื่องหนึ่งเรื่องแม่ก็อีกเรื่องหนึ่งป่ะ นี่ฉันกำลังพูดถึงทีมอยู่นะเว้ย แล้วไหนจะ เอฟ ซี เราอะ ที่บอกว่าแตนมันก็ไม่ได้เข้ากับพวกเราเลย
ใช่เจนฉันก็เห็นด้วยกับแจนมันนะเว้ย
ฉันว่านะฉันจะไม่ทนละ เจน เอม พวกแกเหนื่อยไหม ที่ซ้อมกันหนัก
เพื่อทีมฉันสู้อ่ะ
สู้ด้วยกันนะเว้ย ไม่มีใครเป็นตัวถ่วงของทีม แล้วก็อย่าให้ใครมาทำลายความฝันของพวกเราได้
ใครจะมาทำลายฝันแล้วล่ะแจน
เอ๊ะ ใครกันนะ ให้ถ่าย
ทายยากจัง <laughs>
อืม เป็นอะไร
คือ แต่เราออกจากทีมแล้วนะแม่
แล้วคิดหรือยังว่าจะทำอะไรต่อ ก็ในเมื่อการเต้นเนี่ย มันเป็นความสุขของลูก
แตนว่า แตนจะลองสมัครแข่งเต้นเดี่ยวค่ะแม่
แม่ว่าก็ดีนะ ว่าถ้าลูกของแม่มีความมุ่งมั่น แม่เชื่อ ว่าลูกของแม่ทำได้แน่นอน สู้ๆ
ขอบคุณนะคะ
คนเก่งของแม่ <laughs> ยิ้มออกแล้ว อืม
เฮ้ยพวกแก ฉันว่านะ ที่เราตกรอบแรกอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าท่าเต้นทีมเรามันอ่อนไปแน่เลยว่ะ
เอ้า พูดงี้หมายความว่าฉันดีไซน์ท่าไม่ดีหรือไง
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยแจน คือฉันก็หมายถึงว่าท่าเต้นทีมเรามันยังไม่โดนใจกรรมการเท่านั้นเองเมื่อวะ
ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยทีมเรายังมีแตนอยู่อ่ะ ก็คงจะช่วยคิดท่าใหม่ๆให้เรา เนี่ยดูดิ ตอนเนี้ยแตนเองก็เข้ารอบชิงเดี่ยวแล้วด้วย
นี่ แล้วใครมันเป็นคนขอลาออกจากทีมเองอะไม่ใช่มันเหรอ
นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าพวกเราก็กดดันให้แตนต้องออกจากกลุ่มเองนะเว้ย
เออ ฉันว่า ฉันก็รู้สึกผิดว่ะที่ทำกับมันอย่างนั้นน่ะ แกไม่รู้สึกงั้นบ้างเหรอวะ
ค่ะและตอนนี้นะคะการแข่งขัน Young Dancing Award ค่ะ ประเภทเดี่ยวรอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศของเรามาพบกับน้องคนนี้เลยตั๊กแตนชลดาเพียนาภา
โห เสียดายจังวันนี้แม่ไม่ได้มาดูด้วยอะ แต่ว่าได้ที่สองก็ดีใจแล้วนะแม่ รักแม่นะคะ
เฮ้ยแตน
เราดีใจด้วยนะแตน
ฉันเองก็ยินดีด้วยคนนะ
ขอบใจพวกแกมากนะ แต่ว่าฉันก็อดคิดถึงตอนที่เต้นไปทีมกับพวกแกไม่ได้เลยอะ ขอโทษด้วยนะที่ตอนนั้นตัดสินใจแบบนั้นอะ
ไม่เป็นไร
พวกฉันต่างหากล่ะ ที่ต้องขอโทษเธออะ บางทีอ่ะ ฉันก็ลืมนึกถึงความรู้สึกคนอื่น เอาจริงๆนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับฉัน เจน หรือเอม ก็คงต้องเลือกที่จะกตัญญูพ่อแม่ก่อนนั่นแหละ ก็หวังว่าแกจะให้อภัยพวกฉันนะ
ฉันน่ะไม่เคยโกรธพวกแกอยู่แล้ว
ฉันขออะไรอย่างดิ
ขออะไรอ่ะ
ฉันอยากขอให้เธอเลิกเต้นอะทำได้ปะ
เออ คือ
เลิกเต้นเดี่ยวแล้วมาเต้นเป็นทีมกับพวกเราอะทำไม่ได้เหรอ
โห ฉันใจหายไปเลย แต่ว่า ฉันไม่สวยพวกแกนะ แล้ว เอฟ ซี พวกแกเขาจะยอมรับฉันได้เหรอ
ความสวยที่พวกฉันมีเนี่ย มันทำให้พวกฉันชนะไหม เป็นเพราะความสามารถที่เธอมีต่างหาก ที่ทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเธออะ
ใช่ เหมือนที่พวกเราสามคนอะยอมรับเธอไง
โห พูดขนาดนี้เนี่ย คงไม่เลิกเต้นเดี่ยวไม่ได้แหละ
ขอบคุณนะ
การแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลออนไลน์หากมีแนวโน้มเทไปทางใดทางหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้สูงที่คนอื่นๆจะมีแนวโน้มทำตามๆกันไปนะคะ ซึ่งถ้าหากเราแสดงความคิดเห็นเป็นในเชิงต่อว่าเฉพาะบุคคลก็อาจจะทำให้เกิดการถูกรุมกลั่นแกล้งในโลกโซเชียลออนไลน์ไปได้ในวงกว้าง ส่งผลทำร้ายจิตใจเขาได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีสติระมัดระวังแล้วก็รอบคอบไม่ทำให้เกิดการรุมกลั่นแกล้งเขาโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ สำหรับผู้พบเห็นเหตุการณ์มีความอยากช่วยเพื่อนที่ถูกแกล้ง แต่ไม่กล้าเลือกที่จะเพิกเฉยแทน คุณก็อาจกลายเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับการรุมแกล้งเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรเลือกที่จะช่วยเหลือเพื่อน โดยเริ่มที่จะฟังเขารับฟังความคิดเห็น ความรู้สึกเพื่อให้เพื่อนได้ระบาย และไปแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองให้กลุ่มใหญ่ได้ทราบ เพราะถ้าสังคมเราไม่มีใครสักคนที่ออกมายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ปล่อยให้เกิดการถูกกลั่นแกล้งรังแก ก็อาจจะทำให้ความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จนในที่สุดก็อาจจะเป็นตัวเราเองหรือคนใกล้ชิดที่ถูกแกล้งก็เป็นไปได้ค่ะ